จ๊เอ๋ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันปะจ้า ใครก็สบายดีอยู่ ข่อยมีหยังพวกเจ้าเบิ่งไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วพี่น้องอืมไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วซื้อโซดามาซื้อโซดามาเป็นไงกับอันนี่น้ำยาถูพื้นน้ำยาถูพื้นหอมหอมพี่น้องอันนี้ยี่ห้อนี่ไว้ถูพื้นเฮียนไหม อืม มันจะได้เหมือนดอกซื้อมาไว้ซื้อ ซื้อมาคันมันเหมือนมันกะ มันกะสิว่าได้ ยุ่งยากมาล่ะนี่ซื้อแซลมอนมาอีกแล้วอืม นี่ สิซื้อมาเฮ็ดอันนั้นแซลมอนสเต็กกับอันเฮ็ดอัน เฮ็ดกะบ้าไม่ได้กะบ้ากินกะบ้าแซลมอนไหม ข่อยใส่ซองฟิตไว้ก่อน ของก็เต็มซองฟิตอยู่เลยซื้อมาสามมื้อสามมื้อกับอันซื้ออัน นี่ซื้ออัน ชิป ซื้อชิปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน เพิ่มนี้ข่อยอีกแล้วล่ะพวกเจ้ารักนี้ข่อยดี ใส่ซองฟิตเลยพี่น้องพวกเจ้าได้หยังกินเที่ยง ได้หยังกินเที่ยงมื้อนี่ ก็เป็นซื้อถุงนี่แหละซื้อถุงมาไว้ใส่ไก่ใส่หยังไว้แยกไงจ้ะถุงพลาสติก ใส่เป็นตู้ไว้ เห็นปะ นี่ไปไปช้อปปิ้ง แอล ดี เพิ่นบ่มีถุงพลาสติกให้เลยพี่น้องเอาถุงอันนี้ไปใส่นี่ ถุงอันนี้ซื้อถุงถุงอันนี้ซื้อเท่าไหร่ห้าดอลลาร์ห้าดอลลาร์นี่ นี่ถุงนี่นะ นิดหลายคันเป็นเป็นถุงพลาสติกเป็นถุงพลาสติกซื้อซื้อประมาณสิบห้าเซน สิบห้าเซนนี่เป็นถุงผ้าเนาะเป็นถุงผ้าอย่างดีนี่เป็นถุงผ้าอย่างดีเป็นสีดี เก็บไว้คือเก่าพี่น้องเก็บไว้ใส่ เก็บไว้ใส่คือเก่า กับซื้อนี่มา ซื้อบะเขือเคี่ยมาซื้อกล้วยมาพี่น้อง เคี่ยซื้อกล้วยกับถุงใส่ยัดไว้ อือ บ่ล่ะยัดไปยัดไปซื้อกระดาษทิชชู่มาอีกหรอเนาะกระดาษชำระไหม กระดาษชำระพี่น้อง ใส่กระดาษเก่งครอบครัวก็ข่อยใส่กระดาษเก่งพี่น้องกับซื้ออันนี้ม้อยม้อยซักผ้านี่ เทใส่เคียงซักผ้าเวลาซักผ้าปูที่นอนหรือผ้าเช็ดตัวนะจ๊ะอืมเอาไปไว้ก่อน ออกกำลังกายพี่น้อง ออกกำลังกาย มันเริ่มออกกำลังกายน้ำข่อยพี่น้องมามามาก็เป็นซื้อโค้กว่าเป็นไงถึงบ่งึดหลายจะไปอีหยังไปอีหยัง นี่ขนมปังนี่ล่ะ ขนมปังเอาไว้นี่ก่อนเนาะ ก็ขนมนี่ล่ะนี่ขนม มันไปมันไปสามร้อย รวมถึงเมื่อนี่แหละเมื่อรวมถึงเมื่อนี่แหละเมื่อไปสามร้อยดอลลาร์กับกล้วย กล้วยมันเหลือบ่กี่หน่วยมันเหลืออยู่สองสองหน่วยมันอันซื้อมานี่ละมันก็ซื้อนี่มาเพิ่มมันเหลืออยู่สองหน่วยซื้อนี่มาเพิ่ม มาสีกใส่สีกใส่นี่เห็นว่าอัน ห้า ห้าหน่วยเนี่ย ห้าหน่วยเนี่ยสิบเจ็ดดอลลาร์ได้พี่น้อง กระเทียม กระเทียมหัวใหญ่บ่หาหัวเนี่ยสิบเจ็ดดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยบ่ถือเตียวเองเลยพวกเจ้า ไปขอดไว้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเห็นบ่ให้หม้อก๋วยเตี๋ยวว่าข่อยต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวไว้ ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงกินน้ำข่อยได้กะเด้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลย เคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวเคี่ยวซื้ออยู่ แอล ดี หน่วยบ่ใหญ่ดอกเรียกเอาหน่วยน้อยๆเห็นบ่บ่มีหน่วยใหญ่มื้อนี้มีแต่หน่วยน้อยๆซื้ออยู่ใน แอล ดี มื้อนี้บ่ได้ไปช็อปที่โคจังไป แอล ดี เอา เห็นบ่ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลยใส่ไปเลยกับน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูมันสิหมดไง สิหมดก็ซื้อมาไว้ อันไหนใกล้สิหมดก็ซื้อมาไว้ มันจังบ่ขาดไง จังบ่ขาดอันนี้เอาไว้ก่อน นี่ เอาถั่วงอกถั่วงอกบ่ทันได้เฮ็ดอยู่บ่กล้าเฮ็ดถั่วงอกเฮ็ดเฮ็ดตอนนั้นเฮ็ดบ่ได้บัดนี้บ่กล้าเฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ซื้ออัน หยังก่อนล่ะนี่ผักซี่มา ผักซี่ กำละสองบาทพี่น้องกำละสองดอลลาร์นี่ กำละสองดอลลาร์ ซื้ออยู่สตาร์ทฟิล ไปใส่นี่ไว้ก่อน เฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวกินมื้อแลงไงชอบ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 นะ มา เอาไปใส่ตู้เย็นเย็นหลังอ่าตู้เย็นหลังไว้อันนี้ผักแพรวจากผักแพรว นี่ผักแพรว ผักแพรวมื้อนี้บ่ค่อยสดเป็นเหี่ยวๆจังได๋บ่ฮู้ นี่บ่ค่อยอยากกินข้อยก็ซื้อมานี่ ข้อยสิมากินกับตำกุ้งพี่น้อง ป่นกุ้งนั่นเนาะตำกุ้งสดแหมนั่นน่ะ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ก่อน มื้อนี้มันมีแต่อันเหี่ยวมันบ่มีอันสดแหม ก็เลยมันเหลือบ่หลายก็ย้านมันหมดย้านมันไปซื้อมื้อลุ้นก็บ่ได้ก็เลยซื้อจังซี่มาก็บ่เป็นหยังใส่ตู้เย็นไว้เอา ใส่ตู้เย็นไว้เอาหอมหอมผักแพรวพี่น้องกินกับลาบอันกุ้งสดไหมตำกุ้งสดไหม เราซื้อมาสองอัน เขาห่อไว้จังซี่ ใส่ตู้เย็นหลังไว้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเพิ่นนี้ข่อยได้ใส่เด้อ จักโมงแล้วบ่ฮู้ ระฆังดังอีกแล้ว ระฆังจะดังดีดีเลย ไอติมไอติม ซื้อไอติมมาสองกล่อง ซื้อไอติมมาสองกล่อง กับอัน บักแตงไม่แล้วบักแตง บักแตงหน่วยใหญ่ป่ะจ้ะนี่หน่วยใหญ่ป่ะ แตง แตงบักแตง แตงบักแตงกับซื้อสบู่สบู่มากับอัน อหย่างไง อัน มะเขือเทศมะเขือเทศบดในกล่องนั่นน่ะ แล้วก็เอานี้ไปไว้ก่อน ไปไว้ข้างหลังจ้ะเนาะแช่ช่องฟิตข้างหลัง ย่างดูๆเอามันจะบ่อ้วน เคยถามว่าเจ้าเคยถามว่าเจ้าบ่อ้วนยายเจ้าย่างดูโพดว่าซั่นว่าแม่นอยู่ดอกจ้ะ ย่างย่างดูเวลาทำความสะอาดอยู่เฮียนก็ย่างขึ้นย่างลงย่างขึ้นย่างลงอยู่หั่นน่ะจ้ะงึดหลายแต่ว่าเป็นเพราะซ้ำได้เด้ อันนี้ โซดา โซดาโซดา โซดาโซดา พ่อใหญ่กินโซดาพี่น้องอืม พ่อใหญ่กินโซดาพ่อใหญ่กินโซดาแทนน้ำเด้แต่ว่ายามมื้อคืนยามนอนนี่เพิ่นก็กินน้ำอยู่เพิ่นกินเวลา ยามมื้อเว้นยามมื้อเช้าสิกินโซดาพ่อใหญ่อะแต่ว่าคันยามนอนหรือหยังยามนอนเนี่ยส่วนมากยามนอนเพิ่นสิกินน้ำกินน้ำเอาแต่ยามมื้อเว้นยามมื้อเช้าจังซี่กินโซดาอย่างเดียวจ้ะอันนี้ก็ของข่อยดอกนี่นี่โคกกับอัน น้ำส้ม โคกกับน้ำส้มสิมาไว้นี่ มาไว้นี่เอา กับโซดาพ่อใหญ่ ข่อยก็กินอยู่หน่อยหนึ่งโซดาแล้วแต่อารมณ์คือว่าล่ะพี่น้อง โค้กข่อยก็กินโค้กข่อยก็กินได้แต่ว่าหั้นบ่ค่อยกินดูอยากกินก็จังกินไงแต่ว่าบ่ค่อย บ่ค่อยกินดูปานไหน ก็เอาสบู่ไปไว้ก่อน บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ บอกพี่น้อง หัวสะพานตรงกันอาบน้ำเย็นเห็นกันทุกทีเป็นไรพี่น้องลองปิดลองถินี่ซื้อโค้กว่าเป็นไง ซื้อโค้กว่าเป็นไงผสมเหล่า ซื้อโค้กจักดอลลาร์หมูก็ลืมโอ้พี่น้องขยกบ่แกน เพราะโอ้หนักหนัก เอาไปไว้ข้างหลังก่อนพ่อใหญ่หยุ่งอยู่พ่อใหญ่อยู่ห้องคอม บ่แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ดตรงนี้ก่อนจะเข้าก็เช็ดก่อนก็สิเอานี่พวกแก้วเบิ่งมันอีหยังมันอีหยัง เช็ดก่อนเนาะจ้าเนาะโต๊ะมันสกปรกเนาะ แฟนคลับว่ายายเวลาเจ้ากินข้าวมือเจ้าก็บ่สกปรกปานใดเจ้าซะมันคือเช็ดสุเทียซั่นมันเป็นหยังเป็นหยาพี่น้องมันหยาอืมมันหยามันเป็นจังไดบ่ฮู้มันเป็น มันเป็นเปียกๆเป็นเมียกๆเป็นจังได๋บ่ฮู้ก็เช็ดแม่จ้าบ่นี่ล่ะก็คือโต๊ะนี่ล่ะก็เช็ดบ่ล่ะ คือกันนี่ล่ะจ้า เช็ดมันไปเลยมันจังสิสะอาดตัวจังมั่นใจ บ่ ถึงมั่นใจ มั่นใจมั่นใจ บ่อืม เป็นพวกเจ้าเบิ่ง คือกระดูกหมูมาอีกแล้วนี่ ตีนไก่นี่ตีนไก่นี่ซื้อมาสองกิโล กิโลหนึ่งกิโลอ่ะอันนี้อันนี้สองสองดอลลาร์เก้าสิบสอง สองดอลลาร์เก้าสิบสองเซนต์อันนี้ก็ อันนี้สามดอลลาร์สิบสองสิบสองเซนต์นี่ก็ซื้อมา มากินตีนมากินตีนพี่น้องตีนคนมากกว่ากระเลียนดีอืมหยิบเลย มันนี่อันนี้นี่นี่ อันนี้พร้อมหมู หมูหมูหมู หมูหมูหมู อันนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้ให้พวกเจ้าเบิ่ง เฮ็ดอันนี้พวกเจ้าเบิ่ง นั่นใดก็ได้อย่าเพิ่มเบื่อข่อยได้อจ้าเด้อฮักข่อยไว้คือว่าน่ะข่อยก็จังซี่ล่ะจ้า มันเปิดหม้องใดน้อนี่ เดี๋ยวหามาเปิดก็บ่พอ แยกนี่พวกเจ้าเบิ่งอีกแล้ว ล้างมือล้างมือ เห็นบ่ ฉีกไปเลย อุ้ยอันเขาสิซื้ออัน ยังก่อน เขาสิซื้อไตไก่มาไหมมันจักสิมาเฮ็ดจังไดกินไตไก่เนาะ มาต้มเนาะนี่บ่เลี้ยงไตนี่มันติดมาอันหนึงเห็นบ่ บ่เลี้ยงไตติดมาอันหนึง ติดไตมาอันหนึงใส่ไปเลย ต้มเนาะจ้าเนาะต้มไตเนาะมันมีจากอันหนึ่ง หนึ่ง สองสาม สี่เพิ่นเขาว่าอัน แถวออสเตรเลียนี่แถวบ้านพวกเจ้าอยู่นี่ มีแต่แนวใหญ่ๆเนาะว่าซั่นว่าเนาะว่าตีนไก่ก็ใหญ่ว่าซั่นว่าว่าเห็ดก็ใหญ่ว่าอัน อิหยังก็ทุกสิ่งทุกอย่างใหญ่หมดที่เห็นเจ้าซื้อมาว่าซั่นว่าอันเกษตรกรมันก็สิดีเนาะว่าซั่นว่า ก็ก็ดีอยู่จ้าอัน อืมมันส่วนมากเป็นของสดเนาะส่วนมากเนาะยังยังมีอัน อันผักแพรวที่ข้อยซื้อมาหั่นบ่สดเพราะว่ามันมันอยู่ได้หลายมื้อ <laughs> มันอยู่หลายมื้อหลายมีคนไปซื้อถ่ายข้อยไปซื้อแม่จ้าข้อยก็เลยซื้อมาสองอันงึดหลาย นั่นล่ะ คันไปอีกรอบบ่มีเด้หมดมันบ่แม่นว่าสิมีซุมื้อเด้จ้างึดหลาย มันว่าสิมีแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ตีนนี่มึงเนาะ อืม บ่ เอาเลย จะใส่เท่าใดก็ใส่ไปเลย เขาบ่นับอืม บ่นับบ่นับขี้คร้านนับแล้ว ตามมัน แยกไว้จังซี่จ้าเวลาเขาสิออกมากินเขาก็เบิ่งประมาณมันเขาสิเอาเท่าใด นี่บ่มันสิมีจังซี่มีจังซี่ติดเห็นบ่นี่มีจังซี่ติดนำเด้ เขาก็เวลาเขาเฮ็ดกินเขาก็ปาดออกบ่เป็นหยังปาดออกตอนนี้บ่ทันได้ปาดบ่ทันได้ล้าง บ่ทันได้ล้างหรอกพี่น้องเอาใส่ก่อนมันจังสิเป็นของสดเนาะ ก็สิบ่ให้มันถูกน้ำ เคล็ดลับข่อยวันต่อคันถูกน้ำแล้วมันไปใส่ช่องฟรีซมันจังไหนบ่ฮู้ มันบ่สดแม่จ้าบ่มันต้องเป็นจังซี่เห็นบ่ใส่จังซี่ไปเลยนี่ นี่ ข่อยก็บ่ฮู้คือกันพ่อใหญ่บอกข่อย <laughs> ข่อยก็เลยเชื่อเลา <laughs> เพราะว่าแถวอั่นอีสานบ้านเฮาเมืองไทยเฮาบ่ค่อยเฮ็ดจังซี่นะจ๊ะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันก็ฝรั่งเพิ่นบอกเฮาก็เฮ็ดเออเชื่อเลาก็เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนคือเลาก็ได้ผลอยู่เดะจ้ะก็ได้ผลอยู่ <laughs> ก็ได้ผล อีหล่าก็มักมักได้ตีนไก่มักแฮง ดีบ่ดีมันมักกว่าแม่อีกอื้อตีนไก่น่ะ ต้มตีนไก่มันไปนั่ง กินหน้าจอทีวีกินหมดมื้อก็ได้ตีนไก่อีหลีทั้งทอดมันยังเป็นนั่งกินไปได้สาม หนึ่งถุงสองถุง สามถุงเลยสี่ถุงพี่น้องไปได้สี่ถุงไปใส่ช่องฟิตไว้ อืมไปได้สี่ถุง ใส่ช่องฟิตไว้ สี่ถุงก็ได้กินสี่เที่ยเนาะมา มันนี่กระดูกหมูแล้วก็บอกเบิ่งอันนี้ก่อน ว่าเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วพี่น้องเริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว เห็นว่ากระดูกหมูมันต้มกระดูกหมูนี่เห็นว่าค่อยใส่หั่นไปหกหกอันนี่หกอันมันหมดแล้วก็ซื้อมาใหม่ไงนี่ อยู่ในหม้อหั่นหกอันหกกระดูกเลยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งนี่เม็ดหลายพุ่นน่ะ อืมกระดูกกับกระดูกกระดูกกระดูกพี่น้อง จักอันเหรอเก็บใส่เก็บใส่ ใส่ไปอีกจักอันก่อนนะ ใส่ไปอีกอันปิดไว้นี่เห็นบ่ ปิดไว้ใส่ช่องฟรีซไว้เลยพี่น้อง อันนี้เวลาเขาสิเฮ็ดกินเขาเอาล้างก่อนเลยเพราะว่ากระดูกหมูเนาะมันเป็นเป็นสับเป็นอันนั้นอันนี้เนาะแต่ว่าที่เขาแพ็คมาแล้วก็บ่ต้องล้างก็บ่เป็นหยัง เห็นบ่ ใหญ่เนาะพี่น้องอุ้ยไว้ให้ข่อยแห้งพี่น้องเอ้ยสาม สี่ สิแหนกระดูก มาเด้อมาแหนกระดูกข่อยได้ข่อยกำลังต้มอยู่นะ เฮ็ดไอ้ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็สิกินก๋วยเตี๋ยวพวกเจ้าเบิ่งเนาะแฟนคลับขอมายายยายเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่กินให้เบิ่งแนวซั่นข่อยอยากกินก๋วยเตี๋ยวซั่นโอเคเราจัดให้เนาะจ้ะเดี๋ยวได้เบิ่งเดี๋ยวได้เบิ่ง เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะเนาะรอให้มันสุกก่อนอืมสิได้เบิ่งก็สิได้เบิ่งฮอดมื้อใด มื้ออื่นพุ่นละมั้งเนาะจังสิได้เบิ่งเนาะเพราะว่าไหนสิเฮ็ดไหนสิได้กินไหนสิดาวน์โหลดอีกเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ล่ะฮักฮักกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันไว้ฮักกันไว้ อืมถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง อืม เห็นบ่ บ่ยากพี่น้องการ เฮ็ดกับข้าวเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายพี่น้องเฮ็ดง่ายง่าย นี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เขาได้จากถุงนู่น อันนี้จากดอลลาร์อันนี้สิบดอลลาร์นี่ นี่ สิบดอลลาร์หกสิบสี่ สิบดอลลาร์หกสิบสี่ สองกิโล สองกิโล บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ บ่แพงบ่แพงเสียข่อยนี่ผมไม่ได้ตั้งหลายได้กินตั้งหลายเทียเด้สิบดอลลาร์คันตีเป็นเงินไทยเฮาเท่าใดข่อยก็บ่ฮู้คือกันอืมบ่ ได้จากถุงได้ห้าถุงจ้ะ สิบสิบดอลลาร์หกสิบสี่ได้ห้าถุงอันนี้ไว้นี่ก่อนบัดก็สิเอานี่พวกเจ้าเบิ่ง เดี๋ยวขอล้างมือก่อนเนาะขอล้างมือก่อน ล้างมืออีกเดี๋ยวก่อน บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำเย็นเห็นกันทุกที มารักกันรักกัน คลองข้ามคลองข้ามคลองว่ายน้ำข้ามไป โอ้ยลองไม่ได้แล้วพี่น้องลืมลืมลืมเออลืมลืมอ่าลืมมันนั่นลืมมันอย่างกันล่ะลืมลืมเอ่อ ลืมเนื้อลืมเนื้อพี่น้องลืมเนื้อลองมันก็ซื้ออย่างมานี่แตนแตนก็ซื้อมาคักเลยมา ว่า มักแคบหมูพี่น้องไม่เฮ็ดแคบหมูบ่ ว่า เฮ็ดแคบหมูพี่น้องก็สิเอาอันแดงๆมันออกก่อนจะข้าว อืม มันขูดออกบ่ขูดบ่ออกพี่น้องเสียรถเสียข่อยนี่มันขูดบ่ออกข่อยขูด